คำถามต่อไปนะครับจากคุณ รัตดาวันนะครับคุณรัตดาวันถามมาว่า ยาแก้เห็บหมัดควรใช้แบบไหนดีคะฉีดหรือกินหรือหยอดคะเดี๋ยวหมออธิบายอย่างนี้นะฮะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีมีหลายอย่างมากเลยเรื่องของการกำจัดเห็บหมัดเนี่ยนะครับเอามีกันตั้งแต่ นะครับ ยาฉีดนะฮะยากินนะครับยาหยอดนะฮะมีแชมพูนะครับมีสเปรย์ นะครับมีปลอกคอ นะครับ อันนี้เป็นยาที่ใช้กับตัวน้องหมา แต่การกำจัดเห็บหมัดที่ดีนั้นจะต้องกำจัดที่สิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันที่ตัวหมาก่อนเนี่ยเห็นไหมตัวหมาจะมี ยาฉีดที่นี้ยาแต่ละอย่างจะมีข้อจำกัดนะครับอ่ะเราเราเราลองไปมองที่ ยาฉีดดูก่อนนะ ยาฉีดเนี่ยหลายคนเข้าใจผิด เยอะนะครับยาฉีดได้ผลเฉพาะเห็บ นะครับยาฉีดได้ผลเฉพาะเห็บไม่ได้ผลกับหมัดนะฮะ นะครับ ยาฉีดได้ผลกับพยาธิหัวใจด้วยนะครับมันจะคุมพยาธิหัวใจได้ประมาณสองเดือนนะครับ แต่ตัวยาไม่ได้อยู่ได้สองเดือนนะครับส่วนเห็บเนี่ยเรามักจะนัดฉีดทุกๆหนึ่งเดือน แต่ตัวยาไม่ได้อยู่ได้เป็นเดือนนะครับยาฉีดนะครับ มันจะถูกทำลายนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยยาจะเหลือครึ่งหนึ่งในร่างกายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอฉีดประมาณสัก สมมติสมมติฉีดสักประมาณมากกว่าปกติประมาณห้าเท่าเนี่ยก็จะอยู่ในร่างกายของน้องหมาได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเท่านั้นเองสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะหมดฤทธิ์แล้วนะครับแต่ว่ายาฉีดเนี่ยข้อดีคือได้ผลกับพยาธิตัวกลม และได้ไรหูไรขี้เลื้อนแห้ง นะครับแต่ว่าขี้เลื้อนเปียกนี่ไม่ได้ผลนะ อ่ะ นะอันนี้ยาฉีดนะนะครับ ส่วนยากิน ยากินสมัยนี้ไอ้ตัว บี ซี ดี นี่คือยากินทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้ง E ด้วยเป็นยากินด้วยนะครับ ไอ้ยากิน B C D E เนี่ยข้อดีคือมันเป็นยาใหม่เพิ่งมานะครับ มันจะได้ผลกับเห็บแล้วก็หมัด นะครับ แล้วก็อยู่ได้เดือนหนึ่ง นะครับอยู่ได้เดือนหนึ่ง ส่วนยาตัว D นี่อยู่ได้สามเดือน นะครับ ยาทั้งสามตัวเนี่ย ค่อยๆปล่อยออกมานะครับได้ผลกับ ไรหู ไรขี้เลื้อนแห้งและก็ไรขี้เลื้อนเปียกด้วยนะครับแต่ตัวยาตัว E เนี่ยมันจะได้ผลดีมากๆเนื่องจากว่าเขาเขาเคลมอย่างนั้นนะครับส่วน ยา บี ซี ดี เนี่ยเป็นผลที่ได้มาด้วยนะครับเป็นผลพลอยได้นะครับ แต่ยาตัวตัว C เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะได้พยาธิหัวใจด้วยเพราะว่าเขาใส่ นะครับเขาใส่เข้าไป เขาใส่ยาบางตัวเข้าไปด้วยนะครับมันจะได้ผลกับพยาธิหัวใจแล้วก็ได้ผลกับการถ่ายถ่ายพยาธิด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาจะใส่ยาถ่ายพยาธิเข้าไปด้วยนะครับเนี่ยมันมันแล้วแต่ชนิดซึ่งสามารถไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะครับ ส่วน ยาหยอดนะครับยาหยอดหลังเนี่ยบางตัวก็ อยู่ได้เดือนหนึ่งแต่มีข้อจำกัดคือหยอดก่อนและหลังอาบน้ำสองวัน นะครับแต่ยาหยอดตัวนี้มันมีข้อดีอยู่นิดนึงตรงที่ว่า มันจะคุมอยู่ที่ผิวหนังของตัวน้องหมานะครับเมื่อไหร่ที่เห็บหมัดมาแค่มาเกาะนะมันก็จะตายละ นะครับไม่ทันได้ดูดเลือดอ่ะ แต่ประเภทยาฉีดนะครับยากิน พวกนี้ต้องอาศัยเห็บหมัดไปดูดเลือดก่อนพอดูดเลือดปั๊บไปเจอยาในเลือดมันถึงจะตาย นะครับทำไมหมอหมอบอกว่า ยาหยอดหลังข้อดีมันคือตรงนี้ มันมันดีตรงอย่างหนึ่งตรงที่ เห็บหมัดไม่ทันได้ดูดเลือดเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เห็บหมัดมันดูดเลือดเนี่ย ถ้าเห็บหมัดตรงนั้นมันมีเชื้อพยาธิในเม็ดเลือดนะครับมันจะปล่อยเข้าไป แล้วต้องให้น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยเป็นพยาธิในเม็ดเลือดได้ทั้งที่กินยา ทั้งที่ฉีดยา ทั้งที่หยอดยาตัวที่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะไม่ได้ปกคลุมที่ผิวหนังเห็นไหมฮะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นปกคลุมที่ผิวหนังเนี่ย มันเป็นยาที่ตั้งแต่หมอจบอ่ะ ยี่สิบกว่าปีอ่ะนะครับมันจะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้วมันก็เป็นยาที่ค่อนข้างโบราณนิดนึงแต่ว่า แล้วก็มีการทำเลียนแบบขึ้นมาหลายยี่ห้อนะครับ มันอาจจะใช้บ่อยจนกระทั่งมันอาจจะดื้อยา นะครับจริงๆจะต้องเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆนะครับทุกๆสามเดือนเพื่อไม่ให้พวกเห็บพวกหมัดเนี่ยมันดื้อยานะครับ อันนี้คือความซับซ้อนนะครับของเรื่องของของเห็บหมัดว่าใช้แบบไหนดีนะครับบางคน พาน้องหมาไปหาหมอได้ก็ฉีด ก็ฉีดทุกเดือน นะครับเพราะว่ามีเฉพาะเห็บแล้วก็ต้องการป้องกันเป็นหัวใจ แล้วก็ได้ไหลขี้เลื้อนแห้งแล้วก็ได้ นะครับได้ไอ แพทย์หัวใจด้วยนะครับแพทย์ตัวกลมด้วย ก็แล้วแต่ เพราะว่าหมาบางตัวกินยาไม่ได้กินยายาก แต่ถ้าบางตัวกินยาได้ก็ใช้ยากินนะครับซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ นะครับไม่ต้องพามาก็ไม่ลำบากเพราะว่าหมาตัวใหญ่ นะครับหรือบางท่านชอบแบบหยอดเช่นในน้องแมว นะครับหยอดง่ายกว่ากินยาก ฉีดยากก็ใช้วิธีการหยอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ บางคนต้องการแค่เห็บหมัดเพราะไม่มี เพราะว่านอนกลางมุ้งไม่มีปัญหาเรื่องพยาธิหัวใจนะครับไม่มีปัญหาเรื่องขี้เรื้อนไม่ต้องการถ่ายพยาธิเพราะกินยาถ่ายพยาธิต่างหากอ่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องไปไปจับดูนะครับแบบไหนดีขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราครับ นะครับแต่ถ้าถ้าปัจจุบันนะเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ ไอ้ยา B C D E ที่หมอว่าเนี่ยมันได้ผลแบบสิบสองชั่วโมงนี้เห็บหมัดร่วง นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็บหมัดหายเกลี้ยงนะครับเพราะว่าเป็นยาใหม่นะแล้วก็กินดีข้อเสียมีอย่างเดียว นะฮะราคาสูงมากนะครับโดยเฉพาะที่สามเดือนก็ราคาสูง ส่วนชิ้นหนึ่งเดือนราคาก็สูงกว่ายาหยอดราคาสูงกว่ายาฉีด นะครับ จริงๆถ้าใครหมอคิดเล่นๆนะถ้าใครสามารถผลิตยาพวกนี้ได้เนี่ยถ้าเป็นคนไทยนะรวยนะเพราะว่าบ้านเรามันอากาศร้อนชื้นนะ นะครับมันก็จะมีเห็บหมัดเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้าเราคุมอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหา หลายคนก็ถามว่าแล้วต้องกินทุกเดือนไหมนะครับ หมอตอบเลยว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับ ถ้า เรียกว่าถ้าเป็นการป้องกันนะครับ หมาเรามีโอกาสไปนอกบ้าน ก็ควรจะกินทุกเดือนเป็นการป้องกัน แต่ถ้าหมาเลี้ยงอยู่ในบ้านแล้วไม่มีเห็บเลยนะครับ ไม่โดนยุงกัดก็ไม่ต้องป้องกันเรื่องหัวใจ ไม่โดนเห็บหมัดกัดก็ไม่ต้องป้องกันเห็บ ฉีดแต่วัคซีนนะครับ เพราะวัคซีนนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องพื้นฐาน มันมันแล้วแต่ condition ของเรา ซึ่งแต่ละคนมันมี condition ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไปปรึกษาคุณหมอว่า condition อย่างเราเนี่ยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ คุณหมอก็จะให้คำแนะนำได้นะครับ